ดีครับพี่น้อง หากินเล่นสไตล์ jakky ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง
What the fuck? ได้แล้วนะครับพี่น้องบักม่วงสองหน่วย อันดับแรกเรามาล้างมะม่วงกันนะครับพี่น้อง
No, no, no. ต่อมานะครับ ปอกเปลือกนะครับ ถ้าไม่ปอกมันจะไม่ออกนะครับ
มีดไม่ได้เรื่องเลยนะครับพี่น้อง กระดอผมยังคมกว่าเยอะเลย ล้างข้างนอกเสร็จแล้ว อย่าลืมล้างข้างในนะครับพี่น้อง ใครเป็นน้องมือสัตว์
ไอ้หน้าหี
What the fuck? ขาวๆเลยพี่น้อง ใครเป็นน้องมือสัตว์ มาจัดมะม่วงใส่จานดีกว่าพี่น้อง แหม แผ่นบางเหมือนใจคนเลย กูก็งงกับตัวเองเหมือนกัน มาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่น้องชอบจังเลย หาเรื่องติดคุกติดตารางเนี่ยกูเนี่ย
ก่อนอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบในการทำเครื่องจิ้มกันดีกว่านะ ผมมีแต่รสดีเพียวๆเลยพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องที่เราขาดไม่ได้ในเครื่องจิ้มนะครับผม
ไอ้หน้าหี
เกลือไงพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ทิม
ทิมหน้ามึงได้ไว้สัก ที่แตก
ใครเป็นน้องมือ